ตากราบไหว้บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริงวันนี้มีโอกาสปรมาตาสุตมกตานปรมาตาสุปเตนเวนโสมตานมหาลูกหาลานปรยตานตั้มมกแตแต่มการมตันจันแต้มอริยแต้มที่มกตาที่บ้านที่ห้องพระอริยตาสุปตองทุกช่องก็ดีปรมาตาข้าพเจ้ากับผมอริยตาสุปเตียนหนูเรียนชัยปริยไตสุปตีโปปาติเวเนในเทน1 2 3 4 5 7 8 9 0อริยันแตนหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาเป๊ะๆอริยันตนตนบงเต็มเต็มเป็นโสมาโกริยเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าที่เจ้าภูมิบริมาตุมทุมมาตาลูกหลานมาดีไม่ได้มาฆ่ามาตีไม่ได้มาทำลายปากตารุมาตาสุปตาพระปูนากักมากระตวงคงมกรยาเตียงเตียงมาเตียงพักเที่ยงพระมงคลมาอรมาตานุปั้นมาปริยาตาสุปโตมหาโชคมหาลาภปรมาตาสุปติบ้านเลขที่อริยันโตโสปตอง124ปริยาโตโสปติ421นี่แหละปรมาแตสุปรมาตันจำไม่ได้ปรมาตาสุปเตเวสะบรมตาสุปันเตนเวนโสบังการมาตามารามตีที่นี่ปรมาตานครูบาอาจารย์การนามาโตสุปตวนอรมาตนส้นบันตามในนามเจ้าอ้วนปริยาตนส้นบันตานหลานปริยาตาท่านบันไตหลานใจปรมาไตเจ้าของเรียนเจ้าของบ้านเจ้าของสำนักปักมังกรมาไตพ่อใหญ่เป็นหมอธรรมบรมาจริงรู้จริงเห็นจริงผ่านมาปริยาตาสุปเตนเขมรพม่ามอญปอนกรปรมาตาทุกภาษาจงมาเป็นวาจามาเป็นลมปากกากมากระสนพงกระตาวให้ข้าพเจ้ากับผมขน้อยหนูเรียนใจสร้างธุระนามาไตหลักใจสร้างธุระอาริยันโตโสมาต้อยที่ป่วยเขาจ้างบรรทุกมากระตนบนดินใต้ดินปริมาดินรถตาลีนั้นขี่ไม่ได้ไม่เหมือนรถเมล์รถไฟรถมอเตอร์ไซค์อรมาตันจักรยานตาเรื่องอะไรแม่เต็งเต็งมาไตรถไถนาปริยันนามาตาสุตตมาตนผู้คนทั้งหลายรถที่ตีต่อกันปริยันตันตัวทุกครอบครัวปรมาตัวโซปตุกและจะมีความสุขนะโม มันเป็นอันสั่นไปแต่ใหม่ๆมันอยากเป็น
อ๋อ
มันก็ว่าบังเอิญกับเมียนเพราะว่าจังใดเรียนมา กูอยากไปใจมันจะเป็นจังสันกูจะถามตะมันเด็กทีเป็น อันนี้มันเป็นเขาบอกได้
ไวไฟ
ไปสอนคนงมง่าย
คือ
เนาะ
ครับ
ทุกคนก็มีความอยากความหิวเชื่อไปเชื่อมันศรัทธาไปศรัทธามัน
ไวไฟ ไวไฟ
แม่นครับ
ผู้เรียนใช่เป็นจังซี่แม่งขาปวดตายฟื้นขึ้นมาปกติตัวปุโตปุโตมันตะคือเก่านี่ละ
ครับ
มันเป็นจังซี่มันเป็นของไผของมัน
เข้าไปครับ
ทุกครูบาอาจารย์นะเรียนมากก็บ่คือกัน
อืม
พี่น้องเดียวกันออกมาจากแม่เดียวกันนี่ก็ยังบ่เข้าใจกันดอก
ครับ
ว่าพ่อแม่ฮักจริงอยู่อันนี้คือกันอุปชาเดียวกัน ครูบาอาจารย์เดียวกันเฮาก็ได้บ่คือกัน
อืม
ถ้าหมู่เจ้ามานำกันนี่เอาแต่เบิ่งเป็นหยังอ่ะไอ้ที่ได้หน่อยได้หลายได้แท้แน่นอน
ครับ ครับ
โอ้สาธุสาธุ
ครับ
มาปั๊บก็ออกน้อยมาแรงก็ได้เดี๋ยวมันจะเป็นอีหยังไป
อืม
ครับ
เนี่ยมันเป็นจังซี่เพราะว่าปู่สวดไปน้อยลาวไทยโลดเด้
อืม
คือมือสรุปมือก้อนออก ทางเตรียมมือออก
ครับ
เสียบไม่หมดเลย
ครับ
ว่าสิได้บ้านอยู่บ่ไผน่ะ
อืม
ลูกศิษย์มาตั้งแต่ นครสวรรค์อันนี้บอกสู่ฟัง เสียไม่กูก็น่าสูรางวัลที่ 1ฉลากสีแดงเลขชัวคน
โอ้
286051แน่ๆบอกแล้วก็หงายหลังตึงบริกินว่าเขา
อืม
หูเมียขึ้นตอนเลขออกแล้วเขาห้องคน
ครับ
ออกอีออก6 ตัว
อืม
ก็เลยได้เห็นเงินล้านอีเดียวก็ได้
ครับ
ประมาณจะ10-20 นาทีมันโอนมาทีละ500,000 500,000 3 เทีย
ครับ
นะอันนั้นจะเห็นกับตา
ครับ
อันนี้ยินกับหูบอกมากับปากแต่เจ้าของบ่ซื้อพ่อบาทเนาะ
โอ้
ไม่สิไปหูกันหูกันซื้อเอาเองแล้ว เขาสีดานั่นแต่เขาสีดาปูบ่ แต่มันหูเขาบ่ซื้อเอาเองของเขาด่าเจ้า
ปูมาเลย
ปูมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
มาแล้วหายแล้วพี่น้องหายแล้ว ครับปู่เดือนชัย มาที่ตำหนักพระอาจารย์แซม
มาที่
เป็นยัง
ครับ ขอเลข
นี่ยัง
ผ่าน
ถึงแดง ยังไม่ได้หัน
อ้าวเขียนใส่ถ้วยตัวมาเลย
เขียนใส่ถ้วย
อะไรปากกา
มันใส่จานนั่น
พกมาอยู่ตัวมาดิ เอ้า ใครที่เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวปูแวมาหาอาจารย์
เขียนใส่จานก็
เบิ่งเอาเด้อตัวไหน
ตกน้ำตกมัน1 กันยา 67ปู่เดือนชัย
เมื่อนั้นไปเขียนถั่วอยู่ โคกับแม่มเลยเนาะ
ครับ
ตัวน้อยครับ
บ่มีเลขล่างบ่
มันก็เกี่ยวโค้ง 42
โอ้42 421
โอ้ 42
มาเลขที่งานเลยตัวนี้
สาธุปัจจาริยตาสุปตางแค่แนวทางนะทุกคนทุกท่านปรมาตันตัวฉันก็ไม่รู้อะไรปรมาไตสุปเตา ปริยันตาสุปตุนถ้าเป็นบุญแล้วปรมาเตสุมโกโตสุปติขอทุกคนทุกท่านปรมาตา FC ทุกช่องของมงคลทุกคนทุกท่านปรมาตานทุนมันตีปรมาตาสุปตานวันเมการมาตาสุปเตาไม่ว่ากรรมเก่ากรรมใหม่ปริมาไตของข้าพเจ้ากับผมองค์ปรมาเตาผู้เว้าผู้เขียนปริยเตียนเส้นมันกระตูก็ไม่รู้อะไรนะปรามาไตมาโตโสมาไตอย่างงมงายนะพระเจ้าขาปรามาตาสุปเตแค่แนวทางพิจารณาญาณวรยันตันตันมังกโตโสปรามาไตความมั่นใจปรมัตถสุปตัน50 ตังไปได้ทั่วโลกนะโม
50 ตังไปได้ทั่วโลก
ยกให้เจ้าภาพ
ยกให้เจ้าภาพตักเข้า
อ่ะมาบัดนี้
มา สาธุปริยันเตเวโสปตาข้าพเจ้ากับผมโอมกรมตอยกน้อยผู้เดือนชัยสร้างสุราปรมาตาสุปเตน ไม่ได้มาเล่นเตียนเป็นโซมกรายตาสามกโตโซปกเตนเป็นมกตามาเยี่ยมเป็นเยียนพระปริยตาพระสงฆ์คงมกรมกโตไม่ได้โกหกไม่ได้ตอแหลไม่ได้หลอกลวงใครไม่ได้อุตริมนุสธรรมังไม่ได้อวดคุณวิเศษปรมาตาสุปเตนเป็นอย่างนี้ปรมาตาสุปเตนเป็นตาปริยโตทุกสิ่งทุกอย่างปรมาตาสุปเตนที่เห็นนั้นสิ่งที่เขาว่าใช่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาว่าไม่ใช่มันอาจจะใช่เพราะมันถูกตาถูกหูถูกกิเลสเราตาดูหูฟังให้เป็นธรรมอุปมัมปรัมทีมาโตขอให้มีโชคมีลาภขอให้มีความสุขความเจริญทำมาค้าขายให้รุ่งเรืองให้เจริญด้วยศีลด้วยธรรมที่ข้าพเจ้ากับผมขน่อยว่าไปแล้วพูดไปแล้วเสกไปแล้วปรมาตีนะมีนะมานะชาริตีพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดสุขทุกคนเจริญเจริญนะโม
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ 015
สาธุลุกปตตาจนิทุขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาหนตุสเปปาริโนเอตาวาตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปดังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาดา มาบัดนี้กับพิธารายการตัว
ครับ
ไอ้ก็เห็นกับสูตรนี่ตัวนี้ ถอดชุดวันนี้ก่อนสิว่ากันได้เอามันเป็นจังซี่ก็ยังว่า
ครับ
อันเดอ อันเดออันเนมักกันตนสนมนกันตามากาเปรียนปอนกันเตอร์ เปิงบัม เปิงบัมเปิดเปิงบัมเปิดหางกระเบนลำเพียงจึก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 แต่แนวแต่แนวแตว ลางหลดแล้ว